เพื่อนๆคะ วันนี้จะมาชวนเพื่อนๆจัดเก็บไก่สดไว้ทำอาหารได้หลายมื้อนะคะ วิธีการของการจัดเก็บเนี่ย เราจะมีการสับชำแหละก่อนนะคะ แล้วจะทำเป็นอาหารอะไรแล้วก็แบ่งเป็นถุงๆไว้ เวลานำออกมาใช้ก็นำมาทีละถุงนะคะ เดี๋ยวเรามาสับกันค่ะ เพื่อนคะ ไก่ 2 กิโลนะคะ เราก็จะแบ่งในการทำอาหารของเราในแต่ละมื้อก็ประมาณ 4 มื้อนะคะ เราก็แบ่งเนื้อไก่นะคะ ให้ได้ในสัดส่วนของกระดูกของเนื้อไก่เนี่ยเท่าๆกันนะคะ แล้วเวลาเราจะนำออกมาใช้เราก็นำออกมาทีละส่วนนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ถุงพลาสติกแบบนี้นะคะ เพื่อนคะ เทคนิควิธีการแบ่งไก่ไว้ทำอาหารแต่ละมื้อของเรา ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆคะ วิธีการจัดเก็บเนี่ยเพื่อนๆพยายามนะคะ ใส่ถุงแล้วเนี่ยอย่าให้ลมอยู่ข้างในถุงเยอะ พยายามทำให้แบนๆนะคะ ให้แบนๆ เพราะว่าความเย็นจะได้ทั่วถึงนะคะ เวลาเพื่อนๆนำไปใส่ไว้ในตู้เย็น ก่อนที่มันยังไม่แข็งเนี่ยเพื่อนๆก็ไว้ห่างๆนะคะ อย่าให้ทับกัน ความเย็นจะได้ทั่วถึง แล้วก็เนื้อไก่ของเพื่อนก็เก็บได้นานขึ้นนะคะ เพื่อนๆคะ เทคนิคนี้ถ้าชอบ กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามไว้นะคะ เพื่อที่จะได้พบกับเทคนิคใหม่ๆ อีกหลายๆอย่างของเรานะคะ สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ